ตอนนี้ที่อุดรธานีมีการระบาดของโรคลัมปีสกินในวัวในพื้นที่ สิบแปด จาก ยี่สิบ อำเภอครับ มีเกษตรกรได้รับผลกระทบ สองร้อยห้าสิบ คน และวัว สามร้อยสี่สิบห้า ตัวครับ นายพลสมิทธิ์กลางนภาครับ ปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานีบอกว่าได้ให้แนวทางป้องกันแก่ปศุสัตว์อำเภอ ประกาศให้ทุกหมู่บ้านตำบลและอำเภอเป็นเขตโรคระบาดครับ ส่วนมาตรการป้องกันโรคต้องขอความร่วมมือจากเกษตรกร ห้ามเคลื่อนย้ายโคกระบือครับหากเกษตรกรรายใดได้รับโคเนื้อมาใหม่ครับก็ให้กักดูอาการไม่น้อยกว่า สิบสี่ วัน และขอให้เกษตรกรกางมุ้งให้โคกระบือ และให้ยาฉีดพ่นควบคุมแมลง ซึ่งโรคนี้ไม่ระบาดสู่คนและก็ไม่ระบาดในสุกรแต่อย่างใดนะครับ หากเกษตรกรพบโคกระบือป่วยให้แจ้งปศุสัตว์ใกล้บ้านโดยเร็วนะครับ เพื่อจะได้ควบคุมโรคทันทีเพื่อลดความสูญเสีย และยังได้สั่งชะลอการเปิดตลาดนัดโคกระบือ ห้า แห่งนะครับ ทั้งที่อำเภอบ้านผือ ศรีธาตุ สร้างคอม เพน และอำเภอเมือง จนกว่าสถานการณ์ระบาดจะคลี่คลายครับ รวมทั้งขอให้เกษตรกรแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ให้ทราบถึงระยะการระบาดในพื้นที่ ตามวิธีปฏิบัติรู้เร็วควบคุมเร็วสงบเร็วครับ จะช่วยให้การควบคุมมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โรคนี้ครับมีต้นกำเนิดมาจากโซนทวีปแอฟริกาครับมาเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อย ปีแล้วนะครับ แพร่ระบาดไปยังยุโรป เอเชียใต้ พม่า ไทย ลาว เวียดนาม และจีนครับ โรคนี้เข้ามาในประเทศไทยเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบครั้งแรกที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ส่วนการแพร่ระบาดเกิดจากการเคลื่อนย้ายสัตว์ โดยแพร่ระบาดเข้ามาในอุดรธานีเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยพบวัวเนื้อแรกเกิดอายุ หนึ่ง เดือนป่วยด้วยโรคลัมปีสกินเสียชีวิต หนึ่ง ตัวครับซึ่งก็ห้ามนำเนื้อไปรับประทาน ต้องนำไปฝังทำลายอย่างเดียวครับ แต่ถ้ารักษาหายแล้วก็สามารถนำเนื้อไปรับประทานได้ครับ